สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมทางช่อง Joker Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนแถบทางลัดของ Facebook เรานะครับ ขั้นตอนแรก กดมาที่เฟซนะครับ แล้วก็แตะไอคอนด้านบนนี้นะครับ แตะค้างไว้ มันจะขึ้นคำว่าการตั้งค่าแถบทางลัดนะครับ เราก็แตะเข้าไป มันจะขึ้นคำว่าอัตโนมัตินะครับ หรือว่าที่เราไม่ต้องการจะให้ขึ้น มันก็แสดงคำว่าซ่อนอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการเอาขึ้นหน้าเฟซเรา เราก็แตะคำว่าอัตโนมัตินะครับ แตะเข้ามา มันจะเขียนคำว่าปักหมุดนะครับ แตะคำว่าปักหมุด เราต้องการคำขอเป็นเพื่อนขึ้น เราก็แตะเข้ามา เราก็แตะปักหมุดนะครับ เราต้องการโปรไฟล์ เราก็แตะที่โปรไฟล์ แล้วก็ปักหมุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลื่อนออกมาดู ถ้ามันยังไม่ขึ้น เราก็เลื่อนทิ้งแล้วเข้าใหม่นะครับ เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นมาตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนแถบทางลัดของ Facebook เรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ